สวัสดีค่ะ จากช่องอริยาเก้าหกสามห้าเก้านะคะ วันนี้เราจะมาต่อเสื้อแบบที่สามฉบับปรับปรุงนะคะ เป็นคลิปที่สามนะคะ วี สาม นะคะ ต่อจาก วี สอง ค่ะ ก็คือเอ่อตอนนี้นะคะ เราถักแถวที่สองนะคะ ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของแถวที่สองนะคะ ตรงนี้ช่วงที่สอง อ่า แถวที่สองนะคะ แถวที่สอง ช่วงที่สี่ ช่วงสุดท้ายเป็นแบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ ถักออกมาแล้วจะได้แบบนี้นะคะทุกคน อันนี้คือจบแถวที่สอง ก็จะเหลือช่องสุดท้ายคือช่องนี้ ช่องสุดท้ายของแถวที่สองนะคะ ช่องนี้ เราจะจบแถวที่สองนะคะ ด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หมายถึงว่าถักมาถึงตรงนี้นะคะ ตรงที่เราพอหนึ่งคอนะคะ สามหลักในช่องเดียวกันนะคะ ช่วงลายตรงนี้นะคะ พอเราพอหนึ่งคอสามหลักในช่องเดียวกันเสร็จ ช่องนี้จะเป็นช่องสุดท้าย เราโซ่สามนะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องสุดท้ายช่องนี้เลยก็จะได้แบบนี้นะคะ เราควักธรรมดาตรงกลางของช่องสุดท้ายนะคะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ แล้วเราก็เชื่อมต่อค่ะ เชื่อมต่อนะคะ บางคนจะบิดนะคะ เราลูบมาแบบนี้นะคะ ให้เป็นด้านเดียวกัน พอมาถึงด้านที่ไม่ใช่ก็พลิกนะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะคะ มาถึงตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะคะ ก็จะไม่ ก็จะไม่บิดนะคะเราโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ เราโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้โซ่สามเสร็จแล้วนะคะ เราก็พอหนึ่งคอค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็เราจะพอหนึ่งคอที่ช่องนี้เลยนะคะ ช่องนี้ ช่องแรก ช่องสุดท้ายเราเราโซ่สามแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องสุดท้ายตรงกลางช่อง เสร็จแล้วเราก็พอหนึ่งคอที่ช่องแรก ช่องที่หนึ่งนะคะที่เรา ช่องที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นสาบช่องนี้เรามาเชื่อมต่อกันโดยที่ช่องที่หนึ่งเนี่ยตอนเริ่มต้นเราโซ่ เราโซ่หนึ่งเราโซ่ห้าเราโซ่สามไว้นะคะ ไม่อ่อ นี่นะคะ เราเราถักโซ่ไว้ตรงนี้ เราถักโซ่เป็นโซ่เป็นเป็นหลักแรกนะคะเป็นโซ่สามแล้วก็โซ่สองนะคะโซ่สามเป็นหลักที่หนึ่งแล้วก็โซ่สองเป็นโซ่สองเป็น เป็นตัวขั้นนะคะ พอตอนจบแถวนะคะเราก็จะพอหนึ่งคอที่ช่องแรกช่องนี้หนึ่งหลักค่ะ พอหนึ่งคอหนึ่งหลักนะคะ ได้แบบนี้นะคะ พอหนึ่งคอหนึ่งหลัก เสร็จแล้วก็ควักธรรมดาที่โซ่ห่วงที่สามนับจากข้างล่างค่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสามห่วงนี้นะคะ ควักธรรมดานะคะก็จะได้แบบนี้ จบแถวที่สองก็จะได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวตอนเราทำคอนะคะเราจะมาเชื่อมต่อกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ ใช้มาร์กหนึ่งไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สามนะคะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามเราจะเริ่มต้นตรงนี้เลยนะคะเราจะควักธรรมดาที่ช่องกลางตรงนี้ช่องเอ่อโซ่สองที่เราขั้นทำตัวขั้นไว้ตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็น ช่องแรกจะเป็นสาบนะคะช่องนี้เลยจะเป็นสาบนะคะช่องนี้เลย เราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ โซ่สองตรงนี้หนึ่ง หนึ่งหลักค่ะ แล้วก็โซ่สามโซ่สามเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ สองสามโซ่สามเป็นหลักที่หนึ่ง ค่ะเสร็จแล้วโซ่สองค่ะหนึ่งสองค่ะโซ่สองเป็นเอ่อเป็นตัวขั้นนะคะเป็นตัวขั้นเหมือนตรงนี้เลยเสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอค่ะสองหลักค่ะในช่องเดียวกันช่องเดิมค่ะ หนึ่ง สองค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะ สามตรงนี้มีสามหลักนะคะ ปกติจะต้องเป็นสี่หลักนะคะ เหมือน เหมือนตอนเริ่มต้นแถวที่สองเนี่ยค่ะ เหมือนกันนะคะ ตัวโซ่สาม สามห่วงนะคะ เป็นหลักแรก แล้วก็โซ่สองนะคะ เป็นตัวขั้นนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ โซ่สามนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ ช่องที่เป็นโซ่สามนะคะ ควักธรรมดาเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สามค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่บนหลักที่สองค่ะ ช่วงถัดไปเนี่ยช่องนี้นะคะ มี มีพอหนึ่งคอทั้งหมดสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะพอหนึ่งคอนะคะ หนึ่งหลักบนหลักที่สองหลักกลางนะคะ หลักเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะ พอหนึ่งคอบนหลักที่สองหลักกลาง หลักเดียว หนึ่งหลักค่ะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องนี้ ช่องที่เราโซ่ห้าไว้ เราพอหนึ่งคอทั้งหมดเจ็ดหลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าได้ย่นมาก็ลูบเลยนะคะ จะทำให้ได้เท่ากัน สวยงาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ต่อไปเจ็ดค่ะ ควักธรรมดาไม่ใช่ <laughs> พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปที่หลักถัดไปหลักที่สองของช่อง เอ่อ ช่วงถัดไปนะคะ ช่วงนี้มีทั้งหมดสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามหลักตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ เราก็พอหนึ่งคอบนหลักที่สองค่ะ หลักกลางนะคะ หนึ่งหลักค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ เจ็ดหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ จะเห็นว่าเวลาดึงด้ายนะคะ ด้ายก็จะแบบว่าตึงแต่ลื่นนะคะ ตึงแต่ลื่นนะคะ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ตรงที่ ตรงที่ด้ายเป็น กองกันอยู่นี้เราก็ลูบค่ะ ลูบด้ายก็จะแบบ ด้ายก็จะเท่ากัน ค่ะ ก็เวลาถักก็จะได้เท่ากันแบบนี้นะคะ สวยค่ะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอที่ บนหลักที่สองค่ะ ของ ของช่วงถัดไปนะคะ ที่มีอยู่สามกลุ่ม เอ้ย ที่มีอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือมีสามหลักนี้นะคะ หนึ่ง สอง สามนี้นะคะ แล้วพอหนึ่งคอบนหลักที่สองนะคะ หลักกลางค่ะ หนึ่งหลักค่ะ แล้วก็พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ เจ็ดหลักค่ะ ช่วงแรกนะคะ เราจะไม่ เราจะไม่ตัดออกนะคะ เราจะทำให้ ให้ดูจนครบช่วงเลยนะคะ สองค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะคะ เสร็จแล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ บนหลักที่สองของช่วงถัดไป ช่วงถัดไปคือหนึ่ง สามหลักนี้นะคะ คือช่องถัดไปค่ะ ถ้าช่วงก็จะใหญ่ไป อันนี้คือตอนนี้เราอยู่ในช่วงแรกของ ช่วง ช่วงแรกนะคะ ของ เอ่อ ตัวเสื้อนะคะ เป็น เป็นแขนเสื้อค่ะ ช่วงนี้ ช่วง ช่วง ช่วงสั้นนะคะ นี่ ได้ช่วง ได้สามช่วงลายแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ เจ็ดหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ เจ็ดหลักนะคะ พอหนึ่งคอที่ หลักที่สองของช่องถัดไปเลยนะคะ หลักนี้หลักกลาง บนหลักนะคะ บนหลักที่สองของช่องถัดไป ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะถึงช่วงสาบนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่วงสาบ พอเรา ทำได้แบบนี้ พอมาถึงช่วงสาบ พอเราพอหนึ่งคอหนึ่งหลักบน บนหลักกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ แล้วก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จะเป็นสาบนะคะ เราก็จะพอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องสาบนะคะ สองหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่ง สองค่ะ อันนี้พอได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ได้จะไม่เท่ากัน เราก็ลูบนะคะ ลูบปุ๊บได้จะสวยเลย คือกรีด กรีด กรีด หรือว่าลูบให้ ให้แบบ ให้แบบได้ ได้เรียบนะคะ ได้ก็จะเรียบไปเอง เสร็จแล้วก็โซ่สองค่ะ หนึ่ง สองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องเดิมกับช่องเดียวกัน สองหลักค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หนึ่งช่วงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งช่วงจะเป็นแบบนี้ ต่อไปค่ะ ช่วงที่สอง แล้วก็ช่วงที่สามนะคะ ช่วงที่สองคือช่วงตัวช่วงนี้ ช่วงยาวๆเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนกันนะคะ ก็ตอนเริ่มต้นนะคะ ตอนเริ่มต้นเราก็จะโซ่สาม อ่า เริ่มต้นนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ เริ่มต้นโซ่สาม เสร็จแล้วควักธรรมดาที่ช่องแรกช่องนี้ ช่อง ช่องถัดไปเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็เริ่ม ช่วงลายเลยนะคะ ก็คือพอหนึ่งคอบนหลักที่สองของช่องถัดไป ช่องถัดไปมีทั้งหมดสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลักบนช่องบนหลักที่สองของช่องถัดไปนะคะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไปเลยเจ็ดหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน สองค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดค่ะ เจ็ดเสร็จนะคะ เราก็พอหนึ่งคอบนหลักที่สองของช่องถัดไปคือตรงนี้ หนึ่งหลักค่ะ เราจะถักแบบนี้วนไปนะคะจนถึงสาบนะคะ จนถึงสาบข้างข้างถัดไปนะคะ จนมาถึงสาบตรงนี้ พอมาถึงสาบตรงนี้นะคะเราก็ทำเหมือนตรงนี้เลยค่ะ นะคะพอเรามาถึง ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นพอหนึ่งคอหนึ่งหลักนะคะบนหลักบนสามหลักเนี่ยบนบนช่องที่เป็นสามหลักนี่นะคะเราจะพอหนึ่งคอบนหลักกลางแล้วเสร็จก็โซ่โซ่สามนะคะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแล้วก็โซ่สามควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแล้วก็โซ่สามแล้วก็ทำสาบเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วช่วงต่อไปอีกเราก็จากสาบนะคะแล้วก็โซ่สามแล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปโซ่สาม ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแล้วก็โซ่สามแล้วก็ขึ้นลายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะวนไปจนครบรอบแถวเลยนะคะทั้งสี่ทั้งสี่ช่วงเลยนะคะอันนี้คือช่วงที่หนึ่ง นะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนครบรอบแถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่สามแล้วก็ต่อแถวที่สี่กันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็แถวที่สามตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ